ทีนี้วิธีการดูแลก็คือพยายามดื่มให้น้อยที่สุดแหละ แล้วก็จำนวนวันที่จะดื่มก็น้อยสุดยิ่งดีแอลกอฮอล์ผ่านตับน้อยที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดี แต่นี้ถ้าเลี่ยงไม่ได้คือเป็นแล้วตับแข็ง ตับแข็งรักษาไงฮะ
ถ้าทราบว่าเป็นตับแข็งแล้วท่านต้องทราบก่อนว่าสาเหตุที่ทำให้ท่านเป็นเนี่ยคืออะไร
ครับ
ถ้าเมื่อกี้สักครู่หนึ่งเราพูดเรื่องของแอลกอฮอล์
ครับ
ง่ายนิดเดียวนะครับ ทุกคนก็ตอบเฉลยได้แล้ว
ฮะ
ก็คือต้องหยุด
หยุดดื่ม
หยุดดื่ม
ฮะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาวะตับแข็งที่เป็นระยะสุดท้ายแล้ว
ครับ
ที่ไม่สามารถดำรงชีวิต
อืม
ได้เหมือนปกติแล้ว พวกนั้นเราอาจจะต้องมาคุยกันเรื่องของเปลี่ยนการเปลี่ยนตับ
ครับอ๋อเปลี่ยนตับถ้าตับแข็งนะเปลี่ยนตับนี่หายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมฮะ
ครับ ครับ ถ้าเป็นจากแอลกอฮอล์
อืม
หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่กลับไปดื่มใหม่
แล้วเราหยุดดื่มก็หาย
ถ้าไม่กลับไปดื่มใหม่ใช่ถ้าเป็นไวรัส
ครับ
B โอกาสหายค่อนข้างสูง
อื
ไวรัส C อาจจะในปัจจุบันยังมีโอกาสที่กลับมาเป็นไวรัส C ยังสูงอยู่มาก
ม ครับ ครับ
นะครับ ก็อยู่ที่ว่าหลังจากที่ท่านได้ตับใหม่แล้วเนี่ย
อืม
ท่านจะถนอมตับนี้ต่อไปดีแค่ไหน
ได้ดีแค่ไหน
ใช่ครับ
นะอ่าวิธีการรักษาแบบถ้าถ้าตับเรามีพังผืดเป็นตับแข็งเนี่ยมันมีอาการอะไรที่แสดงออกทางร่างกายภายนอกที่เรารู้ว่าเนี่ยมันเริ่มแข็งแล้วนะ
ครับ
มันมีอะไรเตือนเราได้ไหมฮะก่อนจะไปเสื่อมขนาดยี่เหลือแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจารย์
ครับ ถ้าเกิดดูตั้งแต่ระยะเริ่มต้นดูจากผิวภายนอกร่างกาย
ครับ
บางคนเนี่ยที่ฝ่ามืออาจจะมีลักษณะฝ่ามือแดง แดงบริเวณฝ่ามือเนี่ยครับ
ตรงจุดไหน
แล้วก็ปลายนิ้ว เกิดจากเส้นเลือดที่มันขยายตัว
ปลายนิ้ว
อันเป็นผลจากฮอร์โมน
ครับ
ที่มันผิดสมดุลในคนไข้ที่เป็นตับแข็ง
อืม ครับ
หรือบางรายมีลักษณะเหมือนเป็นยุงกัด แต่มีเป็นขาใยแมงมุม
ยุงกัด
เป็นจุดแดงๆที่บริเวณผิวหนังบริเวณช่วงหน้าอก
อืม
คุณหมอก็จะทำการตรวจดู ซึ่งลักษณะพวกนี้
ครับ
มันจะต่างจากยุงกัดตรงที่ว่ามันมีเส้นเลือด
ครับ
เป็นลักษณะเหมือนขาใยแมงมุม
อ๋อ
ลักษณะนั้นก็จะเป็นตัวที่บอกว่าเขาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย เริ่มมีตับแข็ง แต่สิ่งที่เราบอกว่าเริ่มตับแข็งไม่ดี
อืม
เริ่มมีอาการตับวายก็คือ
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่เห็นตาเหลือง
อื
ขาบวมหรือมีอาการท้องมาน
ม ครับ ครับ
อันนี้ก็บอกว่าสมรรถภาพตับเสื่อมลงไปเยอะ
ท้องมารคือท้องโต
ท้องโตครับ
อ๋อ
มีน้ำในท้อง
มีน้ำในท้อง
มีน้ำในท้อง อันนี้คืออันตรายแล้ว
ถูกต้อง
แต่ไม่มีพวกนี้เลยก็เป็นตับแข็งได้นะครับ
เหรอฮะ
ถ้าท่านสงสัยหรือมีพฤติกรรมการดื่มเพราะว่าเป็นไวรัสตับอักเสบมานาน
ครับ อ๋อ
ผมว่าทางที่ดีน่าจะมาให้แพทย์ตรวจสักครั้งหนึ่ง
อันนี้ไม่ได้ขู่กันใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นมันเรียกว่าเป็นเป็นสัญญาณเตือนจากแพทย์ครับ
<laughs> พอพอหมอเตือนแล้วเราก็กลัวนะฮะ
ครับครับ
ครับ
อาการไม่มีเลยอย่างที่อาจารย์บูชัยบอกแต่อาจารย์ยงยุทธบอกว่าก็อาจจะเป็นได้นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหตั้งแต่ละอย่างนะมะเร็งตับเอยตับแข็งเอยน่ากลัวนะแต่ยังไม่หมดนะฮะสองท่านพูดถึงมีไขมันไปพอกตับตับอ้วนอะไรอย่างเงี้ยพูดเหมือนกันเลยอันนี้น่ากลัวไหมฮะคืออะไรฮะ
ครับ คืออย่างนี้ต้องบอกว่าไขมันเนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในร่างกาย
ครับ
มันเหมือนกับเป็นต้นทุนสำรองในการที่อย่างช่วงเวลากลางคืนเราเข้านอนเราไม่ได้รับประทานอาหาร
ครับ อืม
ร่างกายก็ยังต้องใช้พลังงานอยู่ตลอด
ครับแม้จะหลับเนี่ยนะ
ไขมัน แม้จะหลับนะครับไขมันก็จะถูกดึงเอามาใช้เป็นแหล่งพลังงาน
ครับ
ในตับคนปกติเนี่ยเขาเพราะว่ามีไขมัน
อ๋อ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ
ครับ
ห้าถึ ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทุนสำรอง
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามมีไขมันเยอะจนเกินเกณฑ์ที่ว่าเนี่ยเราก็จะเรียกว่าไขมันพอกตับ
ครับ อืม
บางคนพูดอย่างนี้อาจจะนึกภาพไม่ออก
ฮะมันเป็นยังไงฮะ
เอ่อ เคยรับประทานโฟกราไหมครับ
ตับห่าน
ตับห่านครับ
โฟกราสอร่อยมาก
ของโปรดใช่ไหมครับ
โอ้โห ของโปรดมากแต่หลังๆก็เริ่มไม่โปรดแล้วเหมือนกันฮะ
ครับ
ครับ
ด้วยวิธีการผมว่าไปรู้วิธีการเลี้ยงกว่าจะได้มาของตับโฟกราสนี่
กินไม่ลงเลยครับ
ใช่ฮะ
ถ้าเคยเห็นเนี่ย เอ่อ ถ้าเราเปรียบเทียบตับห่านปกติกับตับห่านที่เอามาเตรียมเพื่อทำอันเนี้ย
ฮะ โอ้ผมผมไม่เคยเห็นตับห่านปกติ
โอ้โห ต้องถ้าคุณแอร์ต้องไปดูภาพนะครับ
เป็นไงฮะ
ขนาดใหญ่กว่ากันเกือบสิบเท่า
เหรอ
แล้วสีเหลือง เหลืองแบบมันอย่างเงี้ย เหลืองอลามเหลืองทองจาก
จากแดงๆใช่ไหมครับ
อ๋
แดงๆเนี่ยครับเป็น
จากแดงๆ
อ
สีเหลืองก็คือสีของไขมันที่สะสมในตับ
ครับ
อ๋อที่ที่เรารับประทานมันนุ่มลิ้นโอ้โหละลายในปากอ๋อนี่คือไขมันนี่เอง
นั่นคือไขมันนะครับ
อือหือ
ซึ่งในขบวนการเนี่ย ถ้าเกิดใครเห็นแล้วก็อย่างที่คุณแอดว่าเนี่ยน่าสงสาร
ครับ ครับ
เขาจับห่านมาเนี่ยกรอกอาหารใช้เครื่องกรอกอาหาร
อืม
ไม่พอบอกให้กินแล้วก็อยู่เฉยๆเสร็จขังกรง
อืม ครับ
วิธีที่เขาจะดูว่ากินพอแค่ไหนคือต้องให้อาหารจนมันอ้วกออกมา อ่าเนี่ยแสดงว่าเออพอละจบละ
อืม ทรมานมาก
ทรมานมันมาก
ครับแต่ก็จะเพื่อให้เป็นไขมันไปอยู่ในตับเยอะๆแล้วไขมันพอกตับคนเหมือนกันไหมฮะ
ใช่ครับ ทำนองเดียวกันครับ ก็เกิดจากการที่เรารับประทานอาหารเกินความต้องการ
ครับ
ในแต่ละวันมันก็สะสมไปเรื่อยๆ ในรูปของไขมันในที่ต่างๆ
อืม
จะเห็นว่า
ครับ
บางคน เอ่อ พุงออก ถ้าผู้หญิงเนี่ยรอบเอวเกิน สามสิบสอง หรือผู้ชายรอบเอวเกินสามสิบหก
เท่าไหร่ฮะ สามสิบหกถ้าขนาดร่างกายคนตัวโตตัวผอมอะไรเกี่ยวไหมฮะหรือว่าเอาสามสิบหกนิ้วเป็นเกณฑ์เลย
นิ้ว เป็นเกณฑ์เลยครับที่จะใช้เป็นการบอกเบื้องต้นเลยว่าจะมีแนวโน้มไขมันในตับเยอะหรือเปล่า
เหรอฮะ ผู้หญิงสามสองผู้ชายสามหก
ในคนอายุเยอะนะครับ เนื่องจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารคนไทยบ้านเรา
อืม
สมัยนี้เนี่ยมีอาหารจานด่วนเร็วมากขึ้น
ใช่ครับ
อาหารอาหารที่มาทางตะวันตกมากๆ
ครับ
แต่คนไทยไม่เหมือนฝรั่ง รูปร่างคนไทยเนี่ยตัวเล็ก
อืม ครับ
การรับประทานแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นเทียบกับฝรั่งเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีสะสมเยอะกว่าฝรั่ง
อืม ครับ
การเผาผลาญของเราน้อยกว่า
ครับ
ผมเคยพบคนไข้ที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ นะครับ
นะฮะ
แต่ตับเนี่ยเป็นตับไขมันพอกตับ
โอ้โห
โดยที่รูปร่างเขาก็ไม่อ้วน ไม่อ้วนเหมือนผมนะครับ
เอาเหรอฮะ
แต่กลายเป็นไขมันพอกตับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครฟังรายการนี้เนี่ยอยากจะ แนะนำตรงนี้นะครับว่า
ครับ
ถึงแม้ท่านไม่มีพุงรอบเอวท่านอาจจะเล็ก
อืม
แต่ถ้าท่านคุมอาหารไว้เนี่ย
ครับ
ตับท่านก็จะดีฉะนั้นตับอ้วนเกิดในคนผอมได้เหมือนกันแต่แต่เปอร์เซ็นต์น้อยกว่า
โอ้ เหรอฮะ ฮะ
ครับ
งั้นถ้าถามว่าวิธีการดูแลตัวเองออกกำลังกายแน่นอน
ครับ
เพื่อเผาผลาญเอาไขมันออกมา
ครับ
เวลาจะดึงไขมันเนี่ยจะดึงไขมันจากตับมาด้วยไหมร่างกายจะเป็นไงดึงจากทุกส่วนในร่างกายมาเลยไหม
ทุกส่วนในร่างกายแต่ทีนี้เรื่องการออกกำลังกายเนี่ยอยากทำความเข้าใจนิดหนึ่ง
ครับ
หลายคนบอกว่าไปเต้น
ครับ
แอโรบิก เอ็กซ์ไซส์ วันละ สามสิบ นาทีจะช่วยทำให้ไขมันยุบได้ไหม
อ่า ใช่ก็บอกว่าวันละสามสิบนาทีอย่างน้อยๆสัปดาห์ละสามครั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะที่เขาบอก
ครับต้องบอกว่า สามสิบ นาทีแรกเนี่ยร่างกายยังไม่ได้เอาไขมันมาใช้
อ้าวเหรอฮะ
จะเป็นพวกไกลโคเจนน้ำตาลต่างๆมาเผาผลาญ ดังนั้นถ้าหวังจะออกกำลังกายจนดึงเอาไขมันส่วนเกินมาใช้เนี่ย
อ๋อ ครับ
อย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงเลยเหรอฮะ ต่อเนื่องไหมฮะ
ต่อเนื่องกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากจะลดน้ำหนักจริงๆเนี่ย
ยังไงดีฮะ
ถ้าออกกำลังกายร่วมด้วยได้ดีแต่ถ้าไม่มีเวลาออกกำลังกายจะเห็นว่าประเด็นสำคัญเรื่องการรับประทานอาหารมากกว่า
ครับ อืม ถ้าให้อาจารย์บุญชัยแนะนำว่าวันหนึ่งเอาถ้าเป็นแบบรูปธรรมอะ
ครับ
ข้าวกี่ทัพพีกี่จานถึงจะพอดีหรือว่าต้องอะไรบ้างแค่ไหนลองมีอะไรแนะนำ
ครับ เอ่อถ้าถ้าดูอย่างนี้เอาง่ายที่สุดเวลานั่งคำนวณแคลอรี่เนี่ยหลายคนอึดอัด
ครับ ฮะ ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวฉันกินไม่อร่อยเอาดูที่น้ำหนักตัว
อืม ครับ
ถ้าน้ำหนักตัวตามส่วนสูงตามอายุอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยการกินอาหารที่สามารถคงที่ให้น้ำหนักเมนเทนที่ระดับเดิมได้เนี่ยเท่านั้นเพียงพอซึ่งส่วนใหญ่ก็คือการรับประทานอาหารสามมื้อ
ครับ อืม ครับ
ให้ครบห้าหมู่ไม่หนักแป้งไป
ครับ
ไม่หนักหวานเกินไป
อืม
แต่พฤติกรรมอันนึงของคนไทยที่ต้องบอกว่าตามฤดูกาลก็คือตามผลไม้ฤดูกาล
โอ้โหใช่เลยฮะ
กินเสร็จต้องมีอาหารล้างปาก
แหม ครับ
พออิ่มไปละทุเรียนอีกสักพู
อื้อหือ
เงาะอีกสักพวงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ลำไยสักหน่อย
สักหน่อยเกินทั้งนั้นเลยครับถ้ากินแบบนี้
<laughs> ฮะ แล้วอีกอันหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นแฟชั่นหรือความเชื่อไปอะไรเงี้ยแต่เห็นคนคนพูดถึงกันเยอะ ล้างตับ
ครับ
มีคนมาชวนผมด้วยไปล้างตับกันเถอะนะ
ครับ ครับ
ล้างตับล้างยังไงจะได้ผลจริงไหมแต่ก็ยังไม่เคยทำนะฮะ
ครับ ครับโดยส่วนใหญ่ปัจจุบันตอนนี้ที่ถ้าเราดูในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าสูตรของการล้างตับก็จะมีน้ำมันมะกอก
ครับ ครับ
นะครับมีน้ำมะนาว
อ่า
แล้วก็มีดีเกลือซึ่งก็คือแมกนีเซียมซัลเฟตที่ทางการแพทย์ใช้เป็นยาระบาย
ครับ ครับ
ร่วมกับการทานน้ำแอปเปิล
อืม
นะครับทีนี้ถ้าดูสูตรของมันเนี่ยต้องบอกว่าคล้ายกับการทำสบู่
คล้ายกับการทำ
สบู่
เอ๊ะฟังดูเหมือนจะได้ผลนะก็ทำสบู่สบู่ไปล้างตับไงใช่ไหมฮะอย่างนั้นไหมฮะ
ครับ ครับ เพราะว่าสิ่งที่เขากินเข้าไปเนี่ยแล้วคนส่วนใหญ่บอกว่าถ่ายเยอะโล่งมีมันออกมาลอยแถมบางทีเนี่ยมีน้ำเขียวๆมีตัวที่จับกันเป็นก้อนเขียวๆสงสัยจะเป็นนิ่วออกมา
เออ เหรอฮะ ได้ผลแน่เลยนี่ไงของเสียออกมาอ่า
ถ้าลองตรองดูสักนิดหนึ่งนะครับ
ว่า
เรากิน น้ำมันมะกอกหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี
ครับ อืม
ถือว่าเยอะมากในแต่ละวันร่างกายเราไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น
ครับ ครับ
การที่เรากินคู่กับดีเกลือ
อืม
นั่นก็คือยาระบาย
ครับ
มันจะเป็นการกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวเร็วก็คือยาระบายมันจะลงมาเร็วมากมันไม่มีเวลาที่จะดูดซึม
ครับ ฮะ
ดังนั้นเวลาถ่ายออกมาที่เห็นเป็นมันลอยน้ำเนี่ยก็คือสิ่งที่เรากินเข้าไปมันไม่ได้ล้างออกมา
อื
เพราะว่ามันไม่ยังเผาผลาญหรือดูดซึมเข้าไป
ม ครับ
รวมถึงน้ำมันที่เรากินปริมาณมากเนี่ยมันจะกระตุ้นให้ตับ สร้างน้ำดีออกมา
อืม
ซึ่งปกติก็มีอยู่แล้วแต่มันออกมาเร็วมันก็เลยอุจจาระออกมาเป็นสีเขียว
อ๋อก็เลยเขียวๆอ๋อ
ร่วมกับน้ำแอปเปิลที่เป็นใย
ครับ
มันก็จะจับตัวกันเป็นเม็ดๆคนก็เข้าใจว่านั่นคือนิ่วซึ่งถ้าเกิดเราลองดูเนี่ยในโถเวลาคนที่ทำวิธีนี้จะเห็นว่าไอ้สิ่งที่เขาเรียกว่านิ่วมันลอยน้ำมันก็ลอยน้ำในทางการแพทย์ต้องบอกอย่างนี้นะครับอาจารย์ยงยุทธผ่าอยู่ทุกวัน
อืม อืม ครับ อืม ฮะ
นิ่วมันหนักกว่าน้ำมันจะจมครับมันไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นดังนั้น
ควรจะจม อืม ครับ
สิ่งที่เรากำลังคิดว่าเป็นการล้างมันตับ ล้างพิษตับเอามันออกนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย มันเป็นเพียงแค่การกระตุ้นให้น้ำย่อยที่เราออกมาเนี่ยมันดูดซึมกลับไม่ทัน
อืม ครับ
ร่วมกับการรับประทานยาระบาย มันก็เป็นแค่การล้างลำไส้
ครับ
ซึ่งพอคุณรับประทานอาหารมื้อถัดไปมันก็จะกลับมา
ครับ
โดยที่ตับก็ยังมีไขมันเหมือนเดิม
เออ
นิ่วถ้าใครมีอยู่ก็ยังมีเหมือนเดิม เพราะมันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับตับเลย
ครับ ครับ
คือในทางกายวิภาคเนี่ยถ้าคนนั้นมีนิ่วจริงเนี่ย
ครับ
ถ้าเราศึกษาดูจากรูปของทางสรีระกายวิภาคของเราเนี่ย
ครับ
นิ่วที่ที่พูดถึงนิ่วคือนิ่วน้ำดี
ครับ
นิ่วน้ำดีกว่ามันจะหลุดลอดจากท่อน้ำดีลงมาได้เนี่ยเข้าสู่ลำไส้เนี่ยโดยทั่วไปจะต้องใช้การรักษา
อืม อืม
โดยการส่องกล้องคีบเอานิ่วออกหรือการผ่าตัด
ครับ ไม่ใช่การดื่มอะไรไปแล้วจะไหลออกมาได้ไม่ใช่อย่างนั้น
เพราะเนื่องจากว่าการที่เราดื่มไปมันจะลงไปทางกระเพาะลงลำไส้เล็กสู่ลำไส้ใหญ่
ครับ ครับ
ท่อน้ำดีที่มาเปิดลงลำไส้เล็กเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีไอยาพวกเนี้ย
ย้อนไป
ย้อนไปได้ไม่ได้ครับถ้าท่านไม่เคยตรวจพบนิ่วเลย
ดึงออกมาไม่ใช่อย่างนั้น อืม
นิ่วมาจากไหนใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่ออกมาอย่างที่อาจารย์พูนชัยบอกน่าจะเป็นสิ่งสะสมที่อยู่ในทางเดินอาหารโดยเฉพาะลำไส้ใหญ่ก็คือเป็นเศษปฏิกูลทั้งหลายแหละที่เราต้องถ่ายทุกวันอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
หลายครั้งเราต้องล้างพิษตับด้วยวิธีการฟอกเลือดซึ่งปัจจุบันขนาดเครื่องฟอกเลือดที่ใช้ฟอกเลือดเอาพิษที่เกิดจากตับสะสมเนี่ย
อืม ครับ
โดยวิทยาการทางการแพทย์ปัจจุบันแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องที่ไม่ได้ผลดีมากนะ
อ้าวเหรอฮะ
ดังนั้นเนี่ยในทางการแพทย์คำว่าล้างพิษตับเนี่ยแม้แต่เครื่องที่พัฒนาการมาแล้วเนี่ย
ที่ดีที่สุดแพงที่สุด
ครับก็ยังช่วยประคองคนไข้อยู่ได้นับเป็นวันเท่านั้นเอง
เทคโนโลยีใหม่สุด ครับ อ๋อ เนี่ยผม
ดังนั้นคำว่าล้างพิษตับก็คืออาจจะต้องใช้สตินะครับ
ครับ ครับ
ในการพิจารณาดูว่ามันคือการล้างพิษตับหรือเป็นการส่วนล้างนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าได้ยินใครพูดอะไรแห่ตามกัน
ถูกต้อง
หาข้อมูลก่อนนะครับ วันนี้คุณหมอทั้งสองท่านแนะนำแบบนี้เลย ถ้าถ้าผมถามว่าการล้างพิษตับ หรือว่าล้างตับให้สะอาด เอาอะไรออกไปจากตับเนี่ยจริงๆมีไหม
ถ้าถามผมตอนนี้ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะอาจารย์พูนชัย
ไม่มีครับ
สิ่งที่ดีที่สุดคือการดูแลสุขภาพ
ครับ
รับประทานอาหารที่ถูก
ครับ
ครบห้าหมู่ ดูแลน้ำหนักตัวเอง
อืม ครับ
อย่าไปเชื่อเรื่องการทานอาหารเสริมสมุนไพรที่บอกจะบำรุงตับ
ฮะ
เพียงแค่คุณรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่เนี่ย
ครับ
ก็เพียงพอแล้วครับ บางทีอะไรที่มากเกินไปมันตกค้างและก่อให้เกิดโทษมากกว่า
ครับ อืม
คือตับเนี่ยครับเป็นอวัยวะที่เรียกว่าสำคัญที่สุดของร่างกายก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดเป็นทั้งโรงงานผลิต
ครับ ครับ
โรงงานทำลายของเสียทั้งหมดเลย
อืม
ก็ให้ผู้ชมตระหนักนิดเดียวนะครับว่า
ครับ
ถ้าท่านคิดจะรับสารอะไรเข้ามาในร่างกาย
ครับ
โดยการรับประทานเป็นส่วนใหญ่เนี่ยให้นึกเสมอเลยนะครับว่าทุกอย่างจะผ่านตับหมด
อืม ครับ
ดังนั้นถ้าท่าน จะทำอะไรท่านจะต้องคิดถึงตับท่านด้วย
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวท่านก็จะปวดตับต้องมาหาหมออีกนะครับ
<laughs> นะ เน้นดูแลตัวเองครับด้วยการรับประทานดื่มอะไรเข้าไปตระหนักอยู่เสมอเตือนตัวเองไว้ตลอด ว่าอ่ามันจะมีผลอะไรบ้างต่อตับต่ออวัยวะอื่นๆนะฮะออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงนะครับคือเกินสามสิบนาทีร่างกายถึงจะเริ่มดึงไขมันมาเผาผลาญแล้วก็ที่เหลือก็อย่างที่สองท่านแนะนำผู้หญิงรอบเอวไม่ควรเกินสามสิบสองนิ้วผู้ชายไม่ควรเกินสามสิบหกนิ้วนะฮะนี่แนะนำควบคุมน้ำหนักของตัวเองด้วยขอบคุณทั้งสองท่านนะครับทั้งอาจารย์ปุญชัยแล้วก็อาจารย์ยงยุทธนะครับที่ให้คำแนะนำดีๆไม่เป็นมะเร็งตับแล้วก็ไม่ต้องบ่นว่าปวดตับจังเลยนะฮะขอบคุณมากนะครับ และสำหรับตับสวยๆรวมถึงตับที่เป็นมะเร็งที่วันนี้นำมาให้ดูนะครับต้องขอบคุณพิพิธภัณฑ์กายวิภาคศาสตร์คลองดอนภาควิชากายวิภาคศาสตร์และภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับวันนี้เวลาของศิริราชสามร้อยหกสิบองศาหมดลงแล้วนะครับผมและอาจารย์ยงยุทธและอาจารย์พูนชัยต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ